สวัสดีครับ ยินดีนะครับที่จะดู วิดีโอนี้ซึ่ง วันนี้จะให้ดู ปลาชุบแป้งนะครับ ปลานิล ชุบแป้ง ปลาชุบแป้ง กลิ่นกำลังปลาร้า ปลาชุบแป้ง ปลาชุบแป้ง กลิ่นกำลังปลาร้านิดๆ ปลาจากตลาดสด แม่ค้าให้มาครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ปลาชุบแป้ง ระยะ หนึ่งถึงเจ็ดวัน ตัวอ่อน ให้กินปลาชุบแป้ง แป้งเป็นถิ่นที่อยู่ ชุ่มชื้น ปลาเป็นโปรตีน กินปลาหมดก็กินแป้งต่อ ปลาชุบแป้งครับปลาชุบแป้ง สิบวันก็จะขยายเต็มบ่อเลยนะครับ สุดนู่นเลย ต้องเอาแป้งมาใส่ให้เต็ม นี่มาถึงนี่แล้วครับเต็มไปหมดเลย พอกินตรงนี้ปุ๊บโตแล้วก็มานู่นแล้ว เพราะมันมันจะแออัดมันจะเบียดกันมันอยู่แน่นหนาแน่นปุ๊บมันก็จะเบียดกันล้นไปจนถึงตรงนู้น ล้นแป้งไปอย่างนู้น เริ่มเดิมทีเลยแล้วก็สตาร์ทแค่ตรงนี้แหละ ปลาชุบแป้งนี่แหละเดี๋ยวก็จะเหลือแต่ก้าง เหลือแต่เกล็ดก้าง เป็นสีดำก็เอาไป ให้ไส้เดือนกินต่อ เอาไปให้ไส้เดือนกินต่อได้เป็นปุ๋ย ปลาชุบแป้งครับปลาชุบแป้ง กลิ่นกำลังปลาร้าพอดีพอดี นี่คือปลาชุบแป้ง ขอโทษขออภัยคนที่ไม่ชอบใจวีโอแบบนี้นะครับแต่ วีโอนี้ทำไป หรือดำเนินการเป็นกิจวัตรประจำวันเพื่อนะครับ การกำจัดขยะอินทรีย์ที่ต้นทางเพื่อการพัฒนาอาหารไก่ ใน ในวันต่อๆไป เพื่อเป็นอาหารไก่ แล้วก็เพื่อเป็น แนวทางสำหรับคนรุ่นใหม่ คนรุ่นใหม่ ที่มีอาชีพอยู่แล้วหรือที่ยัง เสาะแสวงหาอาชีพใหม่หรืออาชีพที่ อนุรักษ์สักนิดหนึ่งอนุรักษ์ สิ่งแวดล้อม ปลาชุบแป้ง สามารถทำเป็นอุตสาหกรรมได้ครับ สามารถเป็นอาชีพได้จริง ขยะในตลาดสดเทศบาลหรือขยะในตลาดสด ทั่วบ้านทั่วเมืองเนี่ย เศษผักเศษอาหารเศษกับข้าวที่เหลือ เศษไส้ปลาไส้ไก่ มีมากมาย ในบ้านในเมืองเนี่ย เราเอามา ย่อยสลาย ได้ทั้งปุ๋ยแล้วก็ได้ทั้งอาหารสัตว์ ในระหว่างทางที่มีการย่อยสลายหรือมีการดำเนินการใดๆก็จะได้บางสิ่งบางอย่างขึ้นมา สิ่งเหล่านั้นแหละครับสามารถที่จะเสาะแสวงหา แนวทางในการที่จะ สร้างเป็นธุรกิจหรือรายได้ สิ่งสำคัญคือต้นทุนในการผลิต มันจะไม่สูง ปลาก็ได้มาฟรีที่ตลาด แป้งก็ได้มาฟรีที่โรงงาน ที่เขาทิ้ง ผักก็ได้ที่ตลาดสด ขอบคุณนะครับที่สนใจ ยินดีนะครับที่รับชม